บิ๊กซีไทยสยายปีกเปิดซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาแรกในลาว เล่นเอาคนลาวแห่เข้าไปเดินจนห้างแทบแตก ไม่แพ้เซเว่นอีเลฟเว่นตอนเปิดสาขาแรกในลาว งานนี้สื่อลาวหลายสำนักตีข่าวทำชาวเน็ตลาวประชดประชัน ของในห้างแพงหลายโพด คิดให้ดีก่อนเข้าไปซื้อ ระวังเงินตราไหลออกนอกประเทศ บางคนก็บอกว่าถ้าหากว่าเป็นห้างแบรนด์ของลาวก็คงจะดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ครับหลังจากที่ทาง Big C นะครับมีการเปิดตัวห้างสรรพสินค้า Big C Super Center สาขาแรกในลาวนะครับ เป็นอาคาร 2 ชั้น ตั้งอยู่ปากทางเข้าศูนย์ประชุมลาวไอเทค ตรงข้ามตลาดหลักทรัพย์ลาว นครหลวงเวียงจันทน์ใกล้กับเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง ซึ่งอาคารดังกล่าวนะครับก็มีการเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2566 จนถึงปัจจุบันนะครับ จึงแล้วเสร็จและเปิดให้บริการสำหรับ Big C Super Center นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ นับว่าเป็น Big C สาขาที่ 2 ที่อยู่ต่างประเทศ ต่อจากห้าง Big C Super Center ปอยเปตประเทศกัมพูชา และจากการเปิดห้าง Big C สาขาแรกในลาวนะครับ ก็ทำให้ชาวลาวเนี่ยเขาตื่นเต้น มีการแห่เข้าไปจับจ่ายซื้อของจนห้างนะครับแทบแตก แล้วก็มีสื่อหลายสำนักของทางลาวด้วยนะครับ ที่มีการกล่าวถึงการเปิดสาขาแรกในลาวของห้าง Big C ดังกล่าว ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ทำให้ชาวลาวหลายต่อหลายคนนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อการเปิดสาขาของ Big C ในครั้งนี้สำหรับมุมมองของชาวลาวก็มีหลากหลายนะครับ บางส่วนก็อยากเข้าไปจับจ่ายใช้สอยในห้าง Big C แต่ว่าก็ยังมีบางความคิดเห็นนะครับที่ยังเกี่ยงๆอยู่ว่านี่เป็นห้างของคนไทยก็ไม่อยากให้เข้าไปนะครับ เพราะว่ากลัวเงินจะไหลออกนอกประเทศ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขามองว่าสินค้าใน Big C ส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทย แล้วก็มีราคาสูง ซึ่งเรื่องของราคาสินค้าบางคนก็บอกว่าเป็นการเอาเปรียบ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับที่ราคาสินค้าสูงเนื่องมาจากว่ามีการบวกภาษีเข้าไป แล้วภาษีที่ว่านะครับก็ไม่ได้เอาไปไหน ก็เอากลับไปพัฒนาประเทศลาวนั่นแหละ แล้วก็มีการบวกต้นทุนพวกค่าน้ำค่าแอร์ค่าไฟอะไรต่างๆด้วย เอาละครับ และจากตรงนี้เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวลาวกันเลยดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปิดสาขาแรกในลาวนะครับของ Big C ครั้งนี้ มาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวลาวคนแรกนะครับ คนแรกก็มีการใช้ศัพท์แสลงแบบรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นบิ๊กซีแต่ว่าค่อยจึ้งมากกับราคาสินค้า ไม่เข้าใจว่าทำไมของถึงแพงกว่าร้านค้าทั่วไป และจากคำถามตรงนี้นะครับ ก็มีคนตอบว่า เพราะว่าเป็นสินค้านำเข้าที่รัฐบาลเรียกเก็บภาษี และยังบวกต้นทุนอื่นๆเข้าไปอีกด้วย ก็เลยทำให้สินค้ามีราคาแพง ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาแหมชาวลาวคนนี้ก็มีการประชดประชันด้วยนะครับเขาบอกว่าคนที่ไปเนี่ยทำตัวไม่ต่างจากบ้านนอกเข้ากรุงจริงๆ สุดท้ายแล้วคนลาวก็แต่งตัวไปเดินโชว์ไปซื้อสินค้าไทยคือเก่า แห่กันไปโลด เดี๋ยวตามบ่ทันคนอื่นเขา ซึ่งก็คล้ายกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่เข้ามาประชดประชันว่าเข้าไปในห้างเนี่ยถ้าหากว่าเห็นคนแห่กันไปทางไหน ก็อย่าไปเดินตามเขาเด้อเดี๋ยวจะหลงทางลงไปชั้นใต้ดิน ไม่ก็หลงทางเดินตามเขาไปเข้าห้องน้ำ ต่อมานะครับคนนี้ก็เข้ามาเสนอแนะว่า อยากให้พนักงานคิดเงินเร็วๆ เหมือนกับบิ๊กซีบ้านเขาเด้อค่อยไปซื้อของเล็กๆน้อยๆพนักงานคิดเงินนานมาก ลองไปเบิ่งกันดูนะ ว่าคิดเงินไวเหมือนสาขาไทยบอ มาที่ความคิดเห็นของชาวลาวคนต่อมาเลยนะครับ คนที่ก็แชร์มุมมองว่า ไว้ค่อยไปตอนหลังก็ได้ ค่อยบอกฟ้าวไปตอนคนหลายดอก ที่ไหนเปิดใหม่เนี่ยเห็นคนแห่ไปเบิ่ง ปานไปงานบุญธาตุหลวง โอ้ยนอ มาที่คนต่อมาเลยนะครับ คนที่ก็กล่าวว่าห้างแตกกันเลยทีเดียว อีกหน่อยโลตัสแมคโครก็ตามมา ให้คนอื่นหายเห่อก่อนเด้อค่อยค่อยไป ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาก็เชื่อว่าน่าจะได้ไปที่ Big C แล้วนะครับ ก็เลยเข้ามากล่าวว่า 80% ของคนลาวที่เคยไป Big C แล้ว อยากไปอีกด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าชาวลาวคนต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามากล่าวแบบประชดประชันว่าทำอย่างกับว่าเขาจะเปิดวันนี้แค่วันเดียว คนแห่กันไปหลายแท้ 3 วันต่อมาเนี่ยปรากฏว่าคนซื้อของน้อยลง เพราะว่าสินค้าราคาแพงกว่าที่อื่นหลายโพด พวก Big C 7-Eleven คนที่ไปซื้อของตั้งแต่วันเปิดเนี่ยก็เพราะว่าเห่อเท่านั้นละ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าวถึงผลกระทบว่าพวกร้านค้าขนาดเล็กทั้งหลายเนี่ยถึงคราวลำบากแล้วคราวนี้ ซึ่งก็คล้ายกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่บอกว่าคราวนี้คนค้าขายตามตลาดจะขายของให้ใครละทีนี้ นี่ถ้าหากว่าเป็นห้างของคนลาวก็คงจะดีนะ ว่าแต่ว่าเอาเสื่อเอาสาดไปปูนอนตากแอร์ได้บอตอนนี้ค่าไฟแพงมาก ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์เรื่องของราคาสินค้าในห้างบิ๊กซีว่า สินค้าแพงเกินค่าจริงๆ แพงกว่าฝั่งไทยอีก ดูเหมือนว่าสินค้าทุกอย่างจะแพงกว่าที่อื่น คนลาวเห่อของใหม่ นานไปคนก็หาย มาที่ความคิดเห็นของชาวลาวคนต่อมานะครับ กล่าวว่ายังบ่ได้ไปเด้อ เงินเดือนยังบ่ออก อากาศมันร้อนไปเที่ยวตากแอร์เนอะ คนต่อมาเลยนะครับ คนนี้ก็เข้ามาเสนอแนะว่า ถ้าหากว่าเป็นบิ๊กซีเราต้องเอาเงินกีบลาวไปซื้อของเด้อ อย่าเอาเงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์ไปซื้อล่ะ บิ๊กซีเป็นของคนไทย คนลาวไม่เข้าไปซื้อเขาก็บ่เดือดร้อนดอก ยังคงกินอิ่มนอนสบายเหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ คนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่า เท่าที่ดูแล้วส่วนใหญ่จะเข้าไปตากแอร์มากกว่า เปิดใหม่ก็งี้ละ ดูเซเว่นเป็นตัวอย่าง ตอนเปิดใหม่ แม้แต่ที่จอดรถยังไม่มีเลย เราขยับมาดูความคิดเห็นของชาวลาวกุตมาเลยนะครับ คนนี้ก็กล่าวว่าห้างไหนบริการดี ราคาถูกก็ไปโลด แต่ถ้าหากว่าห้างไหนขายแพงเอาเปรียบลูกค้าก็ปล่อยให้เจ๊งไป ทุกวันนี้เขาแข่งกันที่บริการและราคา ดูเหมือนว่าเรื่องของราคาจะค่อนข้างเป็นปัญหาของชาวลาวหลายๆคนนะครับ อย่างเช่นความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าไปมาแล้วของโคตรแพง พากันไปเที่ยวเฉยๆดอก สินค้าราคาแพงเกินไป คนลาวคนไหนที่มีเงินใช้จ่ายก็เชิญตามสบาย ความคิดเห็นต่อมาครับ ชาวลาวคนนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเคยมาทำงานที่เมืองไทยนะครับ ก็กล่าวว่าตอนค่อยอยู่ลาวเนี่ยก็ยังบ่เปิด พอค่อยย้ายมาอยู่ไทย ค่อยไปบิ๊กซีบ่อยมาก เท่าที่ต้องการ ต่อมาครับกล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าใหม่ๆคนก็แห่ไป เดี๋ยวพอนานไปคนก็บ่หลาย ความเจริญมันต้องใช้เวลาด้วยกันทั้งนั้นละ แต่ว่าเสียเงินแล้วให้เงินหมุนเวียนในประเทศ ดีกว่าเสียเงินแล้วเงินไหลออกนอกประเทศ ต่อมาครับคนนี้กล่าวประชดประชันว่าการตลาดแท้ๆ คนลาวเนี่ยร่ำรวยจังเนอะ มีห้างสรรพสินค้าแล้วก็อย่าลืมช่วยเหลือคนลาวที่บ่มีอันจะกินด้วยล่ะ ความคิดเห็นต่อมาอาจจะใช้คำพูดที่ดูค่อนข้างดูเดือดนะครับเขาบอกว่าราคาสินค้าแพงกว่าร้านข้างนอก ก็ยังจะโง่ไปซื้อนะ คิดให้ดีๆเด้อ ก่อนจะไปเนี่ยจับจ่ายใช้สอยเกินความจำเป็น เงินทองรั่วไหลออกนอกประเทศหมด ความคิดเห็นต่อมาครับ ก็มีแต่คนมีเงินเท่านั้นละที่จะเข้าไปซื้อของ ส่วนค่อยเนี่ยก็คงจะซื้อของตามตลาดทั่วๆไปคือเก่า ต่อมาครับกล่าวว่าไปถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็กลับ ราคาแพงคูณ2คูณ3แล้วนี่มีสินค้าของคนลาวด้วยบอ ต่อมาครับเข้ามาเสนอแนะว่ายินดีด้วยเด้อดีแล้ว คนลาวจะได้บ่ต้องไปไทย แต่ถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ยควรเอาสินค้าลาวเข้าไปขายบ่ควรมีแต่สินค้าที่ผลิตจากต่างประเทศมาขาย ต่อมาครับประชดประชันว่าถึงเศรษฐกิจจะไม่ดี แต่ว่าคนลาวก็ยังแห่กันไปช้อปปิ้งยังกลับไปงานบุญ และจากหลายๆเม้นที่ผ่านมานะครับ ก็เลยทำให้ชาวลาวคนต่อมา ซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายด้วยนะครับเข้ามาบ่นว่าอ่านแต่ละคอมเมนต์แล้วเหนื่อย แบบไหนก็บ่ดีบ่ถูกใจ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นของชาวลาวที่พูดถึงการเปิดสาขาแรกในลาวของห้าง Big C ที่ผมนะครับหยิบยกมาฝากกันในวันนี้สำหรับเพื่อนๆฟังเรื่องนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ